ท่านเลยนะครับอยู่กับผมน้ำเหมือนเดิมวันนี้ผมจะมาสอนตีบวก fortune นะครับผม อย่างแรกสมุดตรงนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมแล้วก็เอาใส่เข้าไป สามารถใช้ pickaxe อะไรก็ได้นะครับผม ใส่เข้าไปนะครับผมนี่คือ fortune ผม เดี๋ยวผมจะลอง test กับอันนี้ดูเนี่ยบล็อกบล็อกอะไรวะบล็อกบล็อกอะไรก็ได้นะครับผม แต่วันนี้ผมจะ test กับบล็อก บล็อกไอ้บล็อกอะไรดีว่าบล็อกนี้นะก็เอออันนี้มันได้เป็นบล็อกเลยนี่หว่า ผมลองผมจะเอาเป็นบล็อกเพชรดูดิมันจะได้เท่าไหร่นะครับผม แล้วก็บล็อกไอเมลอน เดี๋ยวผมจะวางเลยนะครับผม ผมวางก่อน แล้วผมก็เจอไอเขียวด้วยนะครับผม ผมไม่หมั่นไส้มันละ ผมจะลองใช้ fortune ขุดดูว่ามันแรงขนาดไหน เดี๋ยวผมปรับ game mode ก่อน ทุกคนสามารถรับชมแอป TikTok ผมได้นะครับผมมันจะลิงก์ลิงก์อยู่ให้ใต้คลิปนะครับผม พิมพ์ไปเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิป ดูนะครับผมดู fortune นี่ ได้มาสี่เม็ด นี่คือ fortune ของจริงนะ มันไม่ใช่ fortune มันคือ fortune เอาไว้ เอาไว้ขุด เอาไว้ขุด ก็คือสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ผมแค่มา test ให้ดูเฉยๆว่าเดี๋ยวผม หรือเผื่อทุกคนอยากได้ fortune นะครับผม นั่นก็แค่นี้นะครับ